ใกล้ถึงวันสงกรานต์เข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เราจะพูดถึงหนึ่งในอุปกรณ์สำหรับเล่นน้ำสงกรานต์นั่นเอง นั่นก็คือปืนฉีดน้ำ วิวัฒนาการในการเล่นน้ำสงกรานต์บ้านเรา เริ่มต้นจากขันน้ำนะคะ สาดใส่กันสะใจมาก แต่ปัญหาก็คือเราจะต้องอยู่ใกล้ถังน้ำ เวลาบุกข้ามถิ่นไปนะคะ ก็ได้น้ำแค่หนึ่งขัน ไม่สามารถที่จะไปสู้อะไรเขาได้ ต่อมาก็เลยมีการพัฒนานำปืนฉีดน้ำเข้ามาเล่นในเทศกาลนี้ค่ะ เริ่มจากปืนพกหรือว่าปืนฉีดน้ำอันเล็กก่อนเลย เป็นแบบจุกปิดนะคะ แบบที่เราเล่นกันตอนเด็กๆ ก็คือเอาปืนจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็สังเกตฟองอากาศ ถ้าฟองอากาศหมดนะคะ ก็แปลว่าน้ำเต็มปืนแล้ว ปืนแบบนี้นะคะ ยิงได้ระยะสั้นเท่านั้น เพราะว่าใส่น้ำได้น้อย แล้วก็ไม่มีแรงดันอากาศค่ะ มีเอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้สู้กลับให้พอน่ารักน่ารักเท่านั้น ต่อมาก็มีการพัฒนาปืนฉีดน้ำนะคะ ให้เป็นแบบกระบอกอัดอากาศ รู้ไหมคะว่าของเล่นธรรมดานี้เป็นผลงานการประดิษฐ์ของวิศวกรในองค์การนาซานั่นก็คือรอนนี่ จอห์นสัน ผู้ซึ่งเป็นวิศวกรด้านนิวเคลียร์ เคยทำงานให้กับกองทัพอากาศประจำสหรัฐอเมริกา และองค์การนาซานั่นเองค่ะ โดยผลงานของรอนนี่ จอห์นสันก็คือการส่งยานสำรวจกาลิเลโอและคาซินีไปที่ดาวอังคารและดาวพลูโตมาแล้วนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ โปรไฟล์ไม่ธรรมดากันเลย แล้วปืนฉีดน้ำนี่ได้มายังไงกันนะ ในปีคริสตศักราช 1982 รอนนี่ จอห์นสันได้ทำการทดลองอุปกรณ์ทำความร้อนในห้องน้ำที่บ้านของเขา โดยใช้น้ำควบคุมอุณหภูมิแทนการใช้สารเคมีที่ชื่อว่าฟรีออน บังเอิญว่ามีน้ำรั่วพุ่งออกมานะคะทำให้เห็นว่าแรงดันน้ำทำให้น้ำพุ่งออกไปได้ไกลมาก เขาจึงนำไอเดียนี้มาพัฒนาต่อยอดค่ะ จนกลายเป็นของเล่นปืนฉีดน้ำชื่อว่า Power Dasher ซึ่งสร้างรายได้ให้เขาเป็นจำนวนมาก รอนนี่ จอห์นสันจึงลาออกจากงานทั้งกองทัพแล้วก็นาซานะคะ เพื่อเปิดบริษัทของตัวเอง ชื่อว่า Johnson Research and Development ต่อมาในปี 1982 รอนนี่ได้ขายลิขสิทธิ์ให้กับ Lalami Corporation บริษัทได้เปลี่ยนชื่อปืนฉีดน้ำจาก Power Danger เป็น Super Soaker และปืนฉีดน้ำก็นับว่าเป็นหนึ่งในสินค้าที่สามารถสร้างยอดขายอย่างมหาศาลให้กับบริษัทเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาออกมาในเวอร์ชันต่างๆ อีกมากมายนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ เวลาเล่นก็ต้องระวังกันด้วย เพราะว่าแรงดันน้ำมีความแรงมาก ถ้าเราอัดใส่กันตรงๆ ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บกันได้ แนะนำว่าให้ฉีดเล่นกันบริเวณลำตัวก็พอ อย่าไปฉีดใส่หัวใส่ตาหูจมูกนะคะ เพราะว่าอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ แต่โดยส่วนตัวนะคะ ก็ยังชอบเล่นน้ำสงกรานต์แบบขันอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันสาดใส่กันสะใจมากกว่าสำหรับปีนี้ถ้าใครมีโอกาสได้เล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ก็อย่ากาดตกระวังโควิดกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ